กราบสวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทุกท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยเวียดนามพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมครับเลขห้าตัวออก เก้าสี่ศูนย์สี่เก้า เก้าสี่ศูนย์สี่เก้า เลขสามตัวบนออก ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้า เลขสองตัวบนออก สี่เก้า สี่เก้า เลขสองตัวล่างออก เก้าศูนย์ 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 ครับเนื่องจากเป็นวันตรุษจีนผลหวยฮานอยพิเศษผลหวยฮานอยธรรมดาและผลหวยฮานอย วี ไอ พี จุดนะครับจะเปิดทำการวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับนี่เป็นเพียงผลหวยเวียดนามทดแทนนะครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ